สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่อง Legend of the Tyrant Empress จักรพรรดินีทรราช วูช่วงกำลังเดินทางไปที่เมืองหลวง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ หกสิบเก้า ตะโกนกรีดร้องให้หัวของข้าแตก ไปร่วมการแข่งขันกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน พวกเจ้ายังไม่ได้จ่ายเงิน บางคนกินแล้วรีบหนีไป
โผล่ออกมา
เฮิม ว้าว ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาทั้งหมด
เงินนี่เป็นค่าอาหารของพวกเขาจงรับไป ไม่ต้องทอนเงิน
ขอบคุณมากขอรับ
นายท่านพวกเราจะพักผ่อนกันสักหน่อยไหมขอรับ แน่นอน อย่าติดตามพวกนางอย่างใกล้ชิดมากเกินไป พวกเราจะถูกพวกนางพบเห็นได้
แล้วเราจะติดตามพวกเขาทันหรือไม่
ไม่เป็นไร มีถนนนี้เพียงเส้นทางเดียวเท่านั้น พวกเราจะไม่ละสายตาจากพวกเขา
นั่นถูกแล้วขอรับ อยู่ให้ห่างจากข้าเจ้าคนขี้ขลาด
ว้าว เจ้าต่อสู้ได้ดีทีเดียว จอมป่วนซี ผู้อาวุโสลิน
ฮือฮือฮือ เขาตีข้าท่านหญิง
ผู้อาวุโสลิน ผู้อาวุโสลิน ท่านสังเกตไหม ดูเหมือนว่าจอมป่วนสี่ เขาจะค่อยๆนำทักษะฝีมือของเขากลับคืนมาแล้ว
ท่านไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อดูแลข้าหรอกหรือ เขาตีข้า
ฮ่าฮ่า ข้าลืมไป ตกลง แต่ว่าเจ้าควรจะฝึกฝนให้มากกว่านี้ เจ้าอ่อนแอมาก
ข้าไม่เชื่อว่าเขารู้ศิลปะการต่อสู้
ค่อนข้างดีทีเดียว แต่เขาอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทำไมเขาถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนั้น และข้าก็พบว่าเขามีพรสวรรค์ที่น่าทึ่งอีกคนหนึ่ง
พรสวรรค์คืออะไร
จอมพลซีใช้มีดเล่มนี้ผ่าต้นไม้สิ ข้าอยากได้มา ดูสิ เห็นไหม ดูสิ
เพื่อให้เขาสามารถแกะสลักม้าได้นี่เป็นเรื่องใหญ่
ยังมีมากกว่านั้นอีกนะ ถ้าท่านดึงหางของม้ามันก็จะวิ่ง
โอ้ ม้าที่มีความละเอียดขนาดนั้นมีกลไกแบบนั้นด้วยเหรอ ยอดเยี่ยมจริงๆ ถ้าพวกเราตั้งร้านค้าเล็กๆอะไรสักอย่างม้านี้น่าจะขายได้ดีแน่นอน
พอได้แล้วพวกเราจะรีบไปหาที่รักของข้า
อย่ากังวลไปเลย พวกเราจะไปงานประกวดสาวงามทันเวลาแน่นอน นอกจากนั้นในไม่ช้าท่านก็จะได้พบกับจักรพรรดิ ท่านคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านจะพูดแล้วหรือยังล่ะ
ฮึม พี่หญิงใหญ่จะสอนเจ้านะ มีหลายวิธี เมื่อเจ้าพบผู้ชายที่เจ้าชอบ เจ้าควรทำเช่นนี้ เฮ้ เจ้าทำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เงียบสิ หากเจ้ากำลังมองหาผู้ชาย เจ้าไม่สามารถหารองเท้าดีๆสองคู่นั้นได้ เจ้าจะต้องทำให้พวกเขากลัวเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ตั้งใจเรียน ฮึม ข้ามีเกมที่จะเล่นกับเขามากมาย ต่อไป กรีดร้อง เจ้าสามารถตะโกนร้องออกมาได้ และไม่มีใครจะมาหาเจ้าได้หรอก โอ้ สุดยอด
ไม่มีทาง เราไม่ต้องคุยกันเลยนะ
เกี่ยวกับอะไร พวกเราพักผ่อนเพียงพอแล้วไปกันเถอะ
อะไรกัน เราเพิ่งจะได้นั่งลงนะ
ถ้าพวกเราไม่รีบไป พวกเราจะพลาดการประกวดสาวงาม
รอข้าด้วย
เส้นทางหลวงกองทัพกำลังเบียดเบียนความสนใจ เฮ้อ ท่านแม่ทัพหวง
อะไร พวกเขาให้เวลาพวกเราแค่สามวันในการล้อมเมืองหลวง ยังมีหนทางอีกยาวไกล พวกเราจะอยู่ที่นั่นได้อย่างไรในสามวัน
ท่านแม่ทัพ
มันเป็นอะไร
กองทัพหลังรายงานมาว่ามีใครบางคนกำลังไล่ตามพวกเรามาด้วยความเร็วสูง
อะไร
ว้าว สาวสวยอะไรขนาดนั้น เอ๋ นั่นไม่ใช่หัวหน้าหลินจอมประจบสอพลอใช่หรือไม่ เขากำลังขี่ม้า เป็นท่านนั่นเอง
เป็นเจ้านั่นเอง
ใช่
จับตัวนางไว้
อะไร ตอนที่เจ็ดสิบข้ากลัวมันมาก
จับตัวเอาไว้ มีคนออกมาข้างหน้า วาก โอ อาก อาก วาก อาก วาก
เอาชนะผู้ชายคนนั้นให้ได้ กินหมัดเขาสิ ให้เขา
โอ้ทำไมข้าถึงเป็นคนที่ต้องเจ็บตัวอยู่เสมออาก กินหมัดนี่ซะ
เฮ้ พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน
พวกเราขอโทษ
เหลือเชื่อจริงๆ ฮึม
ฮึมฮึม พวกเจ้าขี้ขลาดพวกเจ้าเป็นกองทัพทหารประจำการทำไมพวกเจ้าทุกคนช่างไร้เดียงสายิ่งนัก ท่านพี่กับข้าพวกเราไม่สามารถปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปในเมืองหลวงได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม
อะไร เมืองหมิงตู้สวนดอกไม้ในพระราชวัง เจ้าหยุดอยู่ตรงนั้น ข้าก็แค่มาชื่นชมดอกไม้ทำไมเจ้าต้องหลบซ่อนตัวด้วยล่ะ พวกเราไม่กล้าทำเช่นนั้นหรอกเจ้าค่ะ พวกเจ้าถืออะไรอยู่ในมือน่ะ ท่านนางสนมนี่คือติ่มซำสำหรับท่านนางสนมฟางที่ชื่นชอบเจ้าค่ะ โอ้ค่ะ นี่ค่ะท่านนางสนม เอามาให้ข้าชิมหน่อยสิ ท่านกำลังขโมยกินติ่มซำของสนมฟางอีกแล้วเจ้าค่ะ ของกินเหล่านี้เป็นที่ชื่นชอบของนาง นางน่าจะบ้าไปแล้วแถมยังกินเหลือแค่ครึ่งเดียวเจ้าค่ะ แล้วไง ชิว แม้ว่านางจะโกรธนางก็จะไม่พูดอะไร ท่านไม่กลัวว่านางจะบอกองค์เจ้าพัดหรอกหรือเจ้าค่ะ ไม่บอกเจ้าค่ะ นางมักจะแสดงตัวว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมเสมอ และสงบอยู่เสมอเมื่ออยู่ต่อหน้าองค์จักรพรรดิ มันเกือบจะเหมือนว่านางเกิดมาเพื่อที่จะเป็นจักรพรรดินี สตรีแสนดีเช่นนี้จะกล่าวร้ายนางสนมคนอื่นได้อย่างไร นางจะไม่ให้อภัยคนที่ขโมยติ่มซำของนางได้อย่างไร ฮ่าฮ่า เอามานี่เอามาให้ข้าชิมอีกสิ นางสารเลว ในขณะเดียวกันในป่าแห่งหนึ่ง
พวกเจ้า
เฮ้อเฮ้อ ช่างอากาศดีอะไรเช่นนี้
อากาศดี ก้นของข้า เจ้าคอยดูเถอะ
ข้าไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นไม่มีอะไรทั้งนั้น ทำไมท่านถึงโจมตีพวกเรา
ทำไม ใช่ ทำไม ท่านไม่รู้หรือว่าข้าเป็นใคร เจ้าหน้าโง่ แน่นอนข้ารู้ว่าเจ้าเป็นใคร
มัมมี่
ฮึม ข้ารู้ความตั้งใจของเจ้า สตรีผู้นี้
โอ้
เจ้าต้องการที่จะไปหาองค์จักรพรรดิใช่ไหม
ใช่ แล้วยังไงล่ะ นั่นก็ไม่ใช่เรื่องของเจ้า
แต่แน่นอนว่ามันคือ องค์จักรพรรดิกำลังจะทรงแต่งตั้งจักรพรรดินี ข้าจะไม่ปล่อยให้ผู้หญิงสารเลวอย่างเจ้าไปขัดขวางงานประกวดสาวงามรื่นเริงแบบนี้ได้อย่างไร
สวนดอกไม้พระราชวัง เจ้าพูดว่าอะไรนะ ช่างอวดดียิ่งนัก เป็นนางสนมชั้นต่ำอย่างเจ้าจะกล้าที่จะปฏิบัติต่อข้าด้วยการดูหมิ่นและไม่ทำความเคารพเช่นนั้นหรือ เฮ้ เจ้าเป็นใครน่ะ วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก ช่างเย่อหยิ่งสิ้นดี สนมจางคนสวยทำไมท่านไม่ทำความเคารพสนมฟาง ฮึ ดีถ้าเจ้าต้องการข้าจะจำมันไว้ให้ดี ฮึข้าจะไปกราบทูลจักรพรรดิถ้าเจ้าต้องการ ถ้าพระองค์ทรงต้องการที่จะจัดการข้าพระองค์จะทรงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ มีบางคนที่จะจัดการกับเจ้าหลังจากที่พระองค์ทรงแต่งตั้งจักรพรรดินี ข้าเกรงว่าพระองค์จะทรงให้ข้าเป็นคนที่จะจัดการตัวเจ้าเอง อะไร เจ้าไม่รู้หรอกหรือว่าองค์จักรพรรดิ มันถูกตัดสินแล้วอยู่เพียงแค่นี้เจ้ารอความตายได้เลยจักรพรรดิทรงรับคำแนะนำจากท่านอุปราชให้ข้าเป็นจักรพรรดินี
ฮ่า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  สำหรับเจ้ามันสายไปเสียแล้ว เจ้าต้องการที่จะเข้าร่วมประกวดสาวงามใช่ไหม
เจ้าพูดเกี่ยวกับอะไร
มันจบแล้ว จักรพรรดิทรงเลือกจักรพรรดินีแล้ว จะมีพิธีอภิเษกสมรสนี้เป็นเวลาสามวัน